ครับก่อนอื่นขอสวัสดีนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปวันนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีพัดลมนะครับ ตัวนี้เป็นพัดลม ฮาตารินะครับ ก็คืออาการของมันก็คือ เสียบไฟแล้วนะครับ เปิดไม่ตอบสนองนะครับ ไฟไม่เข้านะครับ ก็คือตัวนี้มันจะเป็น แบบแผงควบคุมนะครับ ตัวนี้นะครับ มันไม่ได้เป็นสวิตช์ธรรมดาแบบปกตินะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลอง กดเปิดดูนะครับ นี่นะครับก็คือ มันไม่ตอบสนองนะครับแต่ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการแกะนะครับ แล้วก็ จะเอาแผงวงจรออกมา แล้วก็เช็คดูนะครับว่าปัญหามันเกิดจากอะไรนะครับ ตัวนี้แผงแผงวงจรมันนะครับ มันก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ เราต้องแกะตัวฐานมันออกมานะครับ แล้วก็ยก ยกมันออกมา แล้วก็แกะแผงวงจรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการแกะ มันออกมาเช็คดูเบื้องต้นก่อนนะครับ สำหรับตอนนี้นะผมก็จะทำการแกะนะครับ ตอนนี้ผมก็จะแกะเพื่อจะเอาวงจรมันออกมาดูนะครับ ออกมาเช็คดู สำหรับการแกะมันก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ด้านล่างของ ตัวฐานของมันนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแกะออกมาแล้วก็ ลองเช็คดูนะครับ ก็วงจรของมันก็จะอยู่ด้านในนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการแกะแล้วก็เอาออกมาเช็คดูก่อนนะครับ ก็นี่นะครับก็คือหน้าตาของวงจรมันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยว เราก็ลองเช็คดูเบื้องต้นก่อนนะครับ พวกฟิวส์พวกอะไรพวกนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลองใช้มิเตอร์วัดฟิวส์วัดพวก C พวกนี้ดูก่อนนะครับ ว่า ฟิวส์ขาดหรือเปล่านะครับ เราจะได้ไล่ทางถูกนะครับ ครับผมก็จะลองใช้มิเตอร์นะครับ วัดดูฟิวส์ดูอะไรพวกนี้ก่อนนะครับว่า มันขาดหรือเปล่านะครับ ก็ตัวนี้ฟิวส์ไม่ขาดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แต่ว่าไฟมันไม่เข้านะครับ มันไม่ จ่ายไฟให้กับ มาเลี้ยงวงจรพวกไฟต่ำๆพวกนี้นะครับ ก็ ตัวนี้มันใช้ ไอ ซี นะครับ ใช้ ไอ ซี Switch Switching นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเบอร์ แอล เอ็น เค นะครับ สามศูนย์ สามศูนย์สี่ พี เอ็น นะครับ ก็ จากการที่ สังเกตดูนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะเห็นคราบ มันจะเป็นเหมือนเขม่ามันไหม้นะครับ เหมือน ไอ ซี ตัวนี้มันมันมีปัญหานะครับ แต่ว่า ฟิวส์ไม่ขาดนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ มันจะเป็นตัวมันจะ ดำตรงฝั่งตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แต่ลักษณะการของมันมันอาจจะ ไหม้หรือว่ามันถ้ามันช็อตตัวฟิวส์ตัวนี้มันก็จะขาดไปแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวผมจะลองแกะออกมาให้ดูนะครับสำหรับ ไอ ซี ตัวนี้ครับว่า มันเสียในลักษณะไหนนะครับ นี่นะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับ ตัวนี้เป็นเขม่านะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอดมันออกมาก่อนนะครับ ก็จะทำการถอดมันออกมาเพื่อดูก่อนนะครับว่ามันเสียในลักษณะไหนนะครับ แต่ว่าเสียแน่นอนนะครับตัว ไอ ซี นะครับ ก็นี่นะครับทำการถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือมัน ถ้าสังเกตดีๆมันก็จะเห็น เห็นรอยไหม้ตรงหลังมันนะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็คือมันน่าจะช็อตนะครับ แต่ว่าฟิวส์ไม่ทันขาดนะครับ ตัวมันก็ ช็อตไปเองเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มี ขานะครับ ขามันขาดไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สาเหตุมันก็คงจะมาจาก ตัว ไอ ซี มันนี่แหละครับ ที่มัน ช็อตเองนะครับ ที่มันเสียเองนะครับ ก็ เค แอล เอ็น เค นะครับ สามศูนย์สี่ พี เอ็น สำหรับตัว ไอ ซี Switching ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการ หาตัวใหม่นะครับ มาลอง ใส่แล้วก็ลอง เทสดูนะครับ ก็นี่นะครับ ตัวนี้ ก็เดี๋ยว จะลองใส่ดูนะครับ ว่ามันจะทำงานได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เอาใส่เอาตัวใหม่ใส่เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็จะทำการบัดกรี ตอนหลังนะครับ บัดกรีเข้าไปกับวงจร แล้วก็ ทำการลองเทสดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการบัดกรีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ก็จะลองเสียบปลั๊กแล้วก็ลองเทสดูนะครับว่ามันจะทำงานหรือเปล่านะครับ สำหรับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองจ่ายไฟเข้าแล้วก็ ลอง เทสดูนะครับว่ามันจะทำงานหรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้ผมจ่ายไฟมาแล้วนะครับ ก็ ลองกดปุ่มนะครับ เปิดนะครับ นี่นะครับ ก็คือ ไฟติดแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ทำงานแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็คือ นี่นะครับ ก็ สำหรับอาการนี้นะครับ มันก็เป็นที่ตัว ไอ ซี มันนะครับ ไอ ซี Switching นะครับ แอล เอ็น เค สามศูนย์สี่ นะครับ พี เอ็น นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้เป็นเบอร์ ไอ ซี Switching นะครับ พื้นฐานนะครับ ก็สามารถหาในพวก Lazada Shopee หรือว่าร้านอะไหล่ทั่วไปได้นะครับ ก็ไม่แพงนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าถ้าเรา ไม่ซ่อมมัน เราก็ สามารถที่จะใช้สวิตช์นะครับ ใช้สวิตช์พัดลมธรรมดา แล้วก็จะมาไล่เบอร์ แล้วก็ ไล่ตัวไฟเข้าไฟออกพวกนี้นะครับ ก็สามารถเอาสวิตช์ธรรมดามาใส่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราหา ไอ ซี ไม่ได้นะครับ แต่ว่า พวกนี้ถ้าหาทางออนไลน์นะครับ หาได้นะครับ อะไรพวกนี้นะครับ หาไม่ยากนะครับ ก็สรุปนะครับก็คือ อาการแบบนี้นะครับ ไอ ซี นะครับ switching นะครับ มีปัญหานะครับ คือมันมันช็อตนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ กับใครหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมมีอะไรใหม่ๆนะครับ ผมก็จะมาแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ได้ดูกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปวันนี้นะครับ สวัสดีครับ